สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เขามีสกินแคร์ที่บอกเลยว่าใช้เองแล้วชอบมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันค่ะ 2 ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์มากเพราะว่าใช้แล้วผิวเรียบเนียน ผิวฉ่ำวาว ผิวงานผิวเป็นงานผิวสุดๆเลย 2 ตัวนี้นะคะมีชื่อว่านี่เลยค่ะ Dr. Lumiere แล้วก็ Stereology นะคะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย ตัว Dr. Lumiere นะคะมีสารสกัดอย่างเปปไทด์ไบเปปไทด์ไฮยาและเปปไทด์เลจู ที่จะช่วยบำรุงผิวเราให้ฉ่ำน้ำเน้นการบำรุงอย่างชัดเจนแถมมีวิตามินซีแล้วก็มี Triple Orange Extract ที่ทำให้ผิวเราสว่าง ระดับพรีเมียมเลยทุกคน ส่วนตัว Stereology นะคะจะมีเปปไทด์ High Active Peptide สูงถึง 20% บอกเลยว่าเป็นการบำรุงผิวอย่างพรีเมียม คุณภาพ high-end แต่ราคาจับต้องได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เราได้ฟังประโยชน์ของเจ้าสองตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ต้องบอกเลยว่าเขาเปิดใช้วันแรกนะคะ รู้สึกได้เลยถึงความนุ่มชุ่มชื้นของผิวหน้า หลังจากที่ได้ทดลองใช้มาเป็นเวลา 7 วัน ก็สัมผัสได้เลยว่าผิวหน้าเรียบเนียน กระจ่างใส รอยหมองคล้ำต่างๆ ดูจางลง แถมทั้ง 2 ตัวนะคะ ตอบโจทย์มากๆ เขาใช้เฉพาะตอนกลางคืนนะคะ บอกเลยว่าไม่มีแพ้ ไม่มีสารสกัดที่จะมาทำให้ผิวแพ้ แถมมีเปปไทด์ที่บำรุงผิวหน้าเราอย่างเต็มที่เลย หลังจากที่เขาใช้มาเป็นเวลา 2 สัปดาห์ บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆทุกคน ทุกคนจะสังเกตเลยว่าหน้าดูเรียบเนียน รอยต่างๆ ดูจางลงก็เล็กน้อยมากขึ้น แบบว่าผิวดูเรียบเนียน กระจ่างใส รอยคล้ำ รอยดำ จุดด่างดำต่างๆ คือหายไปเลย ตอบโจทย์จริงๆทุกคน เขาอยากจะแนะนำจริงๆนะคะ ทุกคนทั้ง 2 ตัวนี้ รับรองว่าช่วยได้จริง ๆนะคะ สวยกันแบบจุกๆ ไปตามกันได้ราคาสินค้าปกติ 1 ชิ้น 2,490 บาท ลด 50%ถ้าซื้อ 2 ชิ้นแถมฟรีไปอีก 1 ขวด 3 ขวดใหญ่ๆ จุกๆ ส่งฟรี EMS ทั่วไทยไปเลย